ใช่ซ้อแล้วตัวนี้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะพามาดูเป็ดนะคะก๊าบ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 สวนนกสวนเป็ดนะคะที่เนี่ยค่ะ ก็คือเรามาครั้งแรกนะคะ วันนี้ก็คุณอรกัญญาพามาเที่ยวค่ะ ที่จะมาดูนกนะคะ เวลาฤดูหนาว นกเขาก็จะมาอาศัยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็ทำคลองไว้ให้นกให้เป็ดเล่นน้ำกัน อ๋อ ได้ที่เที่ยวใหม่แล้วค่ะเดี๋ยวจะพาลูกๆมาเที่ยวเนาะ สวัสดีค่ะ อรกัญญา โอ้ย ไปเรียบร้อยแล้ว
เป็นไรอ่ะจะรูปนกจะเบิ่งนกประเทศไหน
เขาไปเขาเห็นเรียบร้อยได้ยินเบิดแล้วว่าเอาหยัง
อย่ารูปนกนกจะอยากเบิ่งนกอีหยังไป
เนี่ยนะคะก็จะเป็นที่ชมนกนะคะ สวนดูนกใช่ปะก็จะมีนกอะไรบ้างนะคะ มีสวอน มีนกเป็ด มีนก เนี่ยค่ะ
อ๋อยางมา
ตามมานะคะ เห็นไหมคะนกนี่ค่ะนกอุ้ยนกบินเต็มเลย อ๋อพี่ปุ๋ยเขามีทางยางให้ออกกำลังกายปะนี่ โอ้ยเบื้องหลังเขาพาลูกมานี่นะพี่ปุ๋ยเนาะ
เบิ่งนกน้ำ
ไปยางกันไปกันนะอ๋อเขาบ่เคยมาเทื่อได้นี่เทื่อแรก
ค่อยมากเพราะว่า
เป็นอย่าง
นกหลาย
อุ้ยเรื่องมากเจ้านี่ธรรมชาตินาทู
หลาย
เนี่ยค่ะนกค่ะ
ถ้าจะกินนกหัวต้องหน้าหนาวหันมานี่ก่อนมันสิมาหนาว
เนี่ยค่ะ เห็นไหม บรรยากาศดีจังเลย
มาเองมาธรรมชาติ
ข่อยก็ว่าอยู่เขาเจ้าเฮ็ดหยังหม่องเนี่ยทางมันเขาอีหยังมันมีแม่น้ำมันเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังเขาบ่เคยฮู้เลยเทื่อพี่ปุ๋ย
ก็ให้ไปให้นกกินน้ำกินน้ำ
อ๋อ เออสลัดตัวละ
ย่างเบิ่งนั่นน่ะขี่นกน่ะ
เออสร้างมันเถอะ
ฮะ แล้วฮะยังพูดจะปูแห่แน่น่ะ Vi sitter varje gång. Det är sommaren. Ja, sitta bara 10 minuter. อ๋อ โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยจะไปไหนเนี่ย
ถามมันใน <laughs> ถามใน
เราอยู่จนว่าหาปีแล้วบ่เคยมา
ชีวิต 70 ปี ถามแล้วกันในชีวิตแล้วค่อยได้ไปใส่แน่ ข่อยก็ว่าทางสารตายถึงมาซื้อยุ่มพ่อใหญ่นี่
เราหาแต่เงินนะว่าโดนเรา บ่บรรยากาศดีนะ
เออ
มันจะย่าง
มันจะมาปิกนิกเนาะ
ก็จะย่างออกกำลังกาย
เขาจะมาถ่ายรูปเฮ้
แต่ว่าทาลูกนะ
ย ถ่ายรูปข่อยแน่
แม่จะโฟกัสหนักก็
บรรยากาศนะคะ โอ้โห 360 องศาสวยมากค่ะ
ก็ให้เด็กหน่อยไปเล่นน้ำอ๋อมีบ่อน้ำตรงนี้ เด็กหน่อย
ไปอ่านให้ฟังแน่
แค่ตัวอ่านเดี๋ยวมันจะเก่ง
โอ้ย ไม่ใช่ปุ๋ยดิเนาะ บอกไปทั่วไปทีอีกแล้ว บรรยากาศนะคะ สวยมากเลย
อ๋อ สมบัติไม่ได้ก้น ต้องบอกว่าก็กันหนักข้อหมดสมบัติ
โอ้เขามาแล้วแบบนี้เขาหูจักหม่องเที่ยวอีกแล้ว
เห็นว่าแล้วนะ
ขอบคุณนะคะพี่ปุ๋ยที่พามาเที่ยว อ่ะจริงๆหนูไม่รู้จริงๆพี่ปุ๋ยนี่ครั้งแรกจริงๆ
ต้องขับพูดจากครั้งเมื่อกี้ไม่เห็นทางของเด้ แต่ความไม่ได้เห็นหัวตันทางได้บ่
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็ไม่เห็นหัวไง ก็เห็นทางของ
เขามีห้องนอนห้องน้ำให้ป่ะพี่ปุ๋ย
อ๋อก็เห็นบอกบ้านไม้ตัวเนี่ย
พี่ปุ๋ยแล้วเขามีห้องนอนห้องน้ำให้ป่ะ
แต่ก่อนมันไม่เห็นแล้วเนี่ย
โอ้ยบางในพี่ปุ๋ยบางในมีหอดแม่น้ำฟังคุณพ่อมโอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
แสดงว่าเขาเพิ่งเฮ็ดอาจารย์บ้านเลี้ยงแดงนี่น่ะ ให้คนนางบอกของน้ำ ก็ให้ไปให้นกมันกินน้ำ
เออก็สมควรที่ต้องทำนะที่ฉี่ที่เยี่ยวเนาะ
นี่หนาวหันก็นี่บ่หนาวมันจะมาหนาวหันนกอ่ะ
ไม่นะพี่ปุ๋ยเนาะ
เห็นบ่ขนาดมันไม่หลายจะขีบแม่เต็มๆนึงนี่ เด็กแดกแม่จะไม่ค่อยมาดอก
คอยจับไปลาบไปจะกิน โอ้โห
แล้วเห็นไหมนกกินน้ำ
ลมแรงมากเลยค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปบนบ้านนะคะ ที่ดูนกพี่ปุ๋ยตรงเนี้ย มันจะรับน้ำหนักหนูได้หรือเปล่า ตามมานะคะ
ห่านเขาเอิ้นห่านแบบบ่น่ะ
ฮะ
พ่อยาวห่านบ่
สวอน โอ้ยเออจะเสียเลยฮัน <laughs> สวอนค่ะสวอน ดูนะคะ บรรยากาศโอ้โห โอ้ย โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ก็จะมีที่ดูนกนะว่ามีนกอะไรมาบ้าง โอ้ย ลมแรงมาก เออ Jättefin ค่ะ โอ้ยครั้งแรกนะคะมาอยู่สวีเดน กี่ปีเนี่ย8 ปี โอ้ Jag bor i Eskilstuna 8 år, jag vet inte. Det första gången. เขามีห้องน้ำไหม อืม ไม่ fika.
50 år har jag inte varit.
อ๋อ för att du vet ingenting ป๊า โอ้ย ดูนะคะ สวยมากค่ะ บรรยากาศสุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ